อ่อนได้ไงอ่ะโป้อะ
เออเดี๋ยวกูไปโปรละ
โปแล้วไงโปแล้วไง
เออ
คนละกาก
มาอยู่ไหนอ่ะ
อยากได้เหรอ
ไง กากไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เปิดหาเนี่ย
โปแล้วไง
มึงอย่าเอาตัวเก่ามาเล่น
อยู่ไหนอ่ะ
หาวะ
ตัวเก่าโดนแบนเหรอฮะไม่มีนะเล่นโปไม่มีนะสัญ
อยู่ไหน
เนี่ยกูยืนอยู่
จาไม่
เฮีย
กับโปเลยเนี่ยไม่ลอยอยู่เนี่ย
สมองอะมีเปล่าสมองอะฮะสิ่งที่เรียกว่าสมองอะ
เออโอเคโอเค มานี่มานี่กูหลังมึง
ไปไป ขอตายเอาขอตายเอา
ควายไปเป็นมัมมี่แล้วไปตบไปไป
นะเนี่ย
เร็วเร็วเร็วอยากตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วดิ
ไหน
อ้าว
เนี่ยกูถ่าย
อ้าว
เร็วดิเร็วเร็วดิมาดิ
โปเลยเนี่ย
อ้าว
มึงจะถ่ายจากกล้องกูเปล่า
ไหนวะ
โอ้ คำพูด
เร็วมาเร็วเร็วกูหาตัวที่โป
พูดมาก
มาอะไรมาดิมาดิ
เนี่ยตัวนี้
ถ่ายจากตัวกูก็ได้
อยากตายก็มาดิ
มันอยู่ไหนวะ
ครับมันอยู่
แค่โปรไอ้ตัวอะไร
ไอเนี่ยตรงข้างล่างอ่ะข้างล่างตรงลง
จะอ่อน
ยังไม่ออกจาก
เนี่ยถ่ายยังไอเนี่ย
กูโปเกียน
ตัวปีกเนี่ย
เนี่ยเห็นอยู่เออ
เกียนไม่เลย
มันได้เสียงคนเราพูดหรอวะ
ได้ยิน
เฮ้ยนั่นสวัสดิ์เห็นยังโบสองตัวเนี่ย
เปิดแล้วดิ เออเห็นแล้วแล้วสองตัวเลย
วีสามแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
กระตุกไอ้สัตว์ FPS ตก
ไม่เป็นไรที่หนึ่งก็โปรอ่ะไอตัวที่หนึ่งที่โปรอ่ะอยู่ไหนวะ
ไม่เจอว่ะ
เยอะแล้ว
ไอ้เหี้ยหาไม่เจอว่ะ
อ๋อมันกลายเป็นซอมบี้แล้วหาตัวที่ชื่อดิไอเทพนะ หาดิ
แป๊บนึงไอ้เหี้ยกูดูได้แต่คนว่ะ
ก็มึงฆ่าตัวตายมึงต้องให้ฟันก่อนดิ เอ้ยเดี๋ยวนี้มันดูไม่ได้ว่ะทำไงดีวะไอ้เหี้ย
ก็เนี่ยกูเปลี่ยนเป็นนี่เลยเดี๋ยวก็ดูอ่ะคนไหนโปรอะไร
งั้นเดี๋ยวมาดูเทพนะต่อนะ
เอางี้มึงจดชื่อไว้ให้กูหน่อยมึงจดชื่อไว้ให้กูแล้วเดี๋ยวตอนกูลงเดี๋ยวกูจะเขียนชื่อไว้ใต้
กูถ่ายรูป screenshot ชื่อแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
กู screenshot ชื่อทั้งหมดแล้วบอกกูมาเลย
เดี๋ยวถ่ายจบเกมอ่ะ
เออแล้วเดี๋ยวเราเอามาดูกัน
มึงเอาสไนสอยกูเลย
บอกแค่ว่า
ง่ายๆนะตอนนี้เสียงไมค์กูจะไม่ค่อยได้ยินจะได้ยินเสียงเพลงกับเสียงปืน
ก็ได้ ทำที่เขาอ่อนเลย
โอเค
ไปก่อนแล้วนะ
ไปไหน
ถ่ายโปรไง
เออถ่ายเร็วๆถ่ายด่วน
เนี่ย หูสั่งลุยก็โปร
มานี่มาปั๊มกระสุนปืนให้กูก่อน
ไอ้ที่หนึ่งโปรแน่นอนที่สามก็ที่สี่ก็โปร
เอานี่ไป พูดมาก ปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม
ที่ลอง
ได้ป่ะไม่เห็นได้เลย
ที่กูอ่อนนะก็โปร
เหี้ยแม่งโปรเยอะสัสอ่ะ
นี่กูว่า
แต่ว่าต้องเก็บกระสุนว่ามันถึง
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครอยู่ตรงกลางวะเหี้ยดูโปรหน่อย
ลองดู
เนี่ยเห็นแล้ว
เนี่ยเก็บกระสุนที่เหลือ6
ควยแตกควยแตก อ้วกแตก
โอ้ไอสัตว์โปรอย่างเยอะห้องนี้
มันมีโปรเยอะ
นับดิ1 2 3
หนึ่งสองสา
800 นัดได้หมดอีก
4 5
ม
800 นัดเยอะ
5 6 คนอ่ะ
สี่ ห้ ห้าเลยอ่ะ
เยอะ
ไม่ใช่น้อยๆนะ จำชื่อได้ป่ะมึงอ่ะ
จำได้ไม่กี่ตัวจำได้3 ตัว
แต่ก็ไม่วิดีโออยู่แล้วมันก็กลับมาดูต่อก็ได้
โปแจกโปแจกโป
เออ
ใช่ป่ะ มึงจะไปลง YouTube เหรอ
เนี่ยโปรถึงนี่ละโปรถึงสี่รูแล้วเนี่ย
อย่าเป็นงอมก่อน
อยู่ไหนวะ
คนก็ไม่รอด
ทีนี้ไม่ต้องฆ่าตัวตายแล้ว
ไอสัตว์โรงแรมไม่มีแต่โปร
มาเดี๋ยวกู
เหี้ย
เดี๋ยวโปถ้าเกิดเราสอง
ยืนดูบนหอ
มาหอที่โป
คนอยู่
อ่ะ
ถ้าเราสองคนอยู่รอดเราก็เห็นโปอ่ะ
ไป
เออ
เดี๋ยวโปร
เพราะยังไงเดี๋ยวโปต้องมาหาเรา
กูอยู่บนหออ่ะเดี๋ยวแม่งก็ต้องมาหา
คือในนี้เปล่าขึ้นหอ
โตของผม
เออไปด้วยไปด้วย
หอกัน
ปกติไม่ค่อยเล่นหรอกมัน
ไอ้เหี้ยกระตุก
แล้วพอมัน
ขึ้นหออยู่ขึ้นหอ
ว่ะ
กว่า
อะไรอย่างมันก็มาลอง
กระตุกเลยวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูโอ้ไม่มึงไม่โอ้ไม่ต้องตกก็บ้าแล้ว300
น่าเบื่อ
กว่า เออลดละลดละ
เกมขยับ
เรื่องหอเปิดเพลงอยู่
เกมเดินดิ
โอ้ยเหี้ย
เกมเดินออกไป
ของมึงนี่ของแท้ใช่ไหม
นะฮะ ทำไมอ่ะ
มึงส่งพี่กูแล้วเหรอวะ
แป๊บนะปิดคลิปเดี๋ยว หอเนี่ยเปิดถ่ายต่อละ ไหนวะ
ฮะ ไหนวะมึงอ่ะ
สีรั่วยิงก็ดิโอกาสเท่าไหร่
ขึ้นมาเร็วๆ
เดี๋ยวผม
เอาขึ้นมาแล้วเหรอ มองไม่เห็นเลยวะ
ก็กูก็อยู่ข้างบน
ถอยเกมมา
กูเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยปี
นี่เห็นไหมกูรวยปืนคู่ไอ้สัส
ไอปีผีเสื้อวิ่งนี่มันกูเลย
กูยังไม่ค่อยได้ใช้เลย
จัดฉากเติมเท่าไหร่ก็ได้นะ
ขอมีทองหน่อยขอมีทองหน่อย
เอ้ยมาแล้ว
ทองหน่อยวะ
ข้างล่าง
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่กด skill วิ่งมาเลยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยโยนโดนกำแพงเย็ด
เอาให้ตายเอาให้ตาย
เฮ้ยตัวกูบั๊กแล้วเหรอ
ทำไมวะ
เปล่าเปล่า
นี่ละแนวนี้แหละ
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยได้คู่
โอ้โหไม่โอ้ไม่เหลือไอ้กู
มันโป้ยิงมัน
กระสุนเหลือน้อยแล้ววะ
เฮ้ยได้ไงวะ
อะไรวะ
โปบาสุก้า
โอ้โหเหี้ย
ที่หนึ่งอ่ะจำไว้นะ จำไว้นะเว้ยที่หนึ่งอ่ะ
เออที่หนึ่งที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่สองอ่ะ
ป่าที่สองไม่ได้โปรนะ
โอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นมันปั๊มปืนอยู่
โอเคโอเค ที่สี่ก็โปร
เออ
แช็กกี้ก็โปร
ไอเนี้ย หูสั่งลุยก็โปร
เออกูสั่งลุยก็โปร โปร ไม่คนที่โปรบางคนก็ออกไปแล้วอ่ะ
แม่งเยอะนะเนี่ย
เยอะ
ไม่เก่ง
เลขไหนเลขไหนขอหน่อยขอหน่อยโป
บนหอมันเดินบนหอแม่งดูง่ายสุดละ
ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย
เออ
โบมึงแจกปืนที่สงสารเด็กมันร้องอ่ะไม่เห็น
เนี่ยเห็นว่าแม่งบ่นอยู่เนี่ย
แจกทั้งหมดเลยจากก่อนเป็นมอม
ใคร
มึงไม่ได้ยินเหรอที่มันพูดในแชทอะเขาบอกว่าอะไรว่าโปรให้แจกปืนก่อนที่จะเป็นมัมมี่อะ
กูไม่ได้เสียงไมค์เลยว่ะ กูไม่ได้ยินเสียงไมค์เลยอะ
เปิดดังๆดิ
เปิดดังแล้วเนี่ย สงสัยเพราะว่า หลายอย่าง
ไอ้เหี้ยโปรมัมมี่อีกแล้ว
ฮะ
โปรแม่งเป็นมัมมี่อีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยเผื่อเปลี่ยนเป็นปืนนี้ดูดิ
กำลังเหี้ย
หลบหน่อยครับ บอกให้หลบอ๋อหรือเปิดไมค์ โอ้ยอย่าบังดิ ดีนะไม่ได้ใช้สีรุ้งเมื่อกี้ตายแน่ หรือ300 นัดหาไม่ได้
ตาย
มึงเอาได้อีกแล้วเหรอ
ได้ตัวเดียวเอง การเดียนเกิดข้างล่าง โปรห้องนี้แม่งเยอะนะเนี่ย
เออ เอ้ยตก
เอ้า
โดดลงไปทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูรีบขึ้นกูรีบขึ้น
มีคนไทยบินได้เหรอเฮ้ย
อ้าวกูบินแล้วเมื่อกี้เฮ้ย
บินลงไปข้างล่างเลย
เฮ้ยช่วยกูด้วย
อะไร
มึงอยู่ไหนวะ
โถ่ ไอ้กูคันหอยแหละเนี่ย
มันไม่ได้โปรมันไม่ได้โปร
รู้ดีอ่ะ กำลังเดินจะถึงแล้ววิ่งเข้ามาเลย สงสัยแม่งเต้นเหรอเฮ้ยไม่อยากยิงกูดิ
ตัวไหนอะการเดียนเหรอ
กูไม่ใช่กูเหลือสี่โอ้
อ๋อตายแล้วอ๋อเหี้ยแล้วไม่บอกว่าตัวนี้
ไอ้เชี่ยแม่งรู้ว่ากูเกิดไหนด้วย เออนั่นไง
อ้าวนั่นมึงเหรอที่อยู่ข้างล่างอ่ะ
เออก็เราไล่ฟันไอ้เหี้ย
เอ้าโทษ
กูบอกว่าก็เรามันก็เลย
กู ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งเดินผ่านกูยิงรอ
แต่ว่าโปรมันใช้ได้แต่สีรูอ่ะกูเห็นแม่งใช้สีรู ส่วนใหญ่
เปล่าหรอกตีรูแม่งทำลายเยอะไง ต้องยิงให้ตายอ่ะต้องยิงให้ตายเว้ย
แต่มันทำได้ไงวะกูงงเนาะ
ไม่ถ้าโปรมันต้องยิงให้ตายมันถึงจะกลายเป็นมัมมี่เว้ย
อะไรนะ
มันต้องยิงให้ตายเราถึงจะกลายเป็นมัมมี่ถ้าเกิดเราไม่ตายเราก็ไม่เป็นไง
ก็ใช่ไงเดี๋ยวก็รู้
เออแม่งถึงจะตีรูไง
ไม่ใช่แต่ที่กูสงสัยก็คือมาโปรได้ไงวะแบบนั้นอะ
รู้ไหมล่ะไปหามาเล่นเด็ก
บ้าไอ้เหี้ย
สี่ลูกยัดเข้าหน้ามันซะ
ไอ้เหี้ยไม่กินกูอีกแก
แม่จากที่พอเปิดคลิปแม่งเลยไม่มีใครโปรเลย
แม่งทำร้ายตรงไหนวะ
เฮ้ยอ๋อโปรไม่อยู่ตรงกลางเว้ยไปตรงกลางไปตรงกลาง
กลางไหน
ยังไม่ได้อยู่บนหอ
กลางไอ้นี่ที่แม่งเป็นไม้โดดข้ามไปข้ามมา
เออกูอยู่เนี่ยเอ้ยเมื่อกี้ไอ้โป
โอ้แจกปืนหน่อยโอ้แจก
โอ้ยเชี่ย
โปรอยู่ไหน
เนี่ยถ่ายเลยเร็ว
เอาไม่เอาไม่เอาปืนหน่อย
ไหนวะ
ๆอยู่ตรงกลางอ่ะ
โอ้แจกไม่เอา
บินลอยอยู่เนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปยืมกูไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย
ไหนมึงอยู่ไหนไกลไปมามี่ละ
นี่กูอยู่กับมึงนี่
เออเห็นอยู่
เอาไปเอาไป
โอ้ยบาสุก้าอย่าไอ้เหี้ย
น่าเอาโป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 สัตว์โป
โอ้ยกูเหลือ30แล้วค่ะโดนบาสุก้า ดีนะที่กูอยู่ข้างหลังมึงกูไม่ตาย ฮะ กูอยู่ข้างหลังมึงไม่ตายเลยไอ้เหี้ย
เออก็ใช่ไงมึงไม่ตายมึงก็ไม่เป็นไง
เฮ้ยบาสุก้าบาสุก้าสีรู้สีรู้โอ้เชี่ย
เดี๋ยวเราไปว่าเราเดี๋ยวเราไปว่ากู
เออเพลงนี้กูก็ชอบเหมือนกันไอ้เชี่ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรของกูวะแม่งกันกูตลอดเลย
ไม่ได้การมึงมันการคนอื่นด้วยแหละ
เหรอ
ไม่ได้การแต่มึงนะ
ทำเหี้ยอะไรน่ะ เป็นเหี้ยอะไรน่ะวะ มึงเจอหน้ากูมันกันทุกที่เลยนะเนี่ย เนาะ
เนาะ
อยู่ไหนแล้ววะคนที่เหลือ
วิ่งอยู่บนหออ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เฮ้ยช่วยกูด้วยกูบนหอ ตบดิ
เป็นจังไรยังไง
นี่ไปเลย ยิงได้ไหม ไปเลยไปเลย บังอยู่ไหนบังอยู่ไหนไปเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยยิงทำไมอะพี่
เฮ้ย
เนี่ยดูนะโปโปโอ้ย
ยังไง โดนแน่
แม่งสี่รูยิง
เพราะว่ามันเป็นโปร
โอ้ยเอาทำอะไรดี เฮ้ยเรามาอยู่ด้วยกันเปล่า
ตรงไหนอะ
ผมมันเชียนของลิตเติ้ล
ตรงไหนก็ได้มาตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วเราต้องสนใจโปรเราอัดไว้แล้ว
กูอยู่ใต้หอแล้วกันไอ้เหี้ย
โอ้ยห่อเลยเหรอมาบุกเลยบุกเลยเนี่ย
หัวเราะทำไม
ตะลุยแม่งเลย
ลุยเลยใช่ปะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนั่นกู เออ ขอฟันคนอื่นก่อนให้มึงยิง
เข้ามาทำไมล่ะ
กูจะฆ่ามึง
เข้ามาทำไม
เอากูอยู่
เอาไป
กู มึงอยู่ในอำนาจกูแล้ว
โปแจกปืน
มึงอยู่ในอำนาจกู มึงจะตาย
ยิงแบบ
เอ้ยกลับไป
กูบอกแล้วมึงอยู่ในอำนาจกู
กูยิงเหี้ยเมื่อกี้สี่รูอัดแม่ง ดูแลโปโปโปดู
มึงเอาแต่ฟันกูอยู่ได้ไอ้เหี้ย
โป
โอ้โหเมื่อกี้ถึงกับ โอ้ย800 นัด800 นัด ใหม่นี่ช้านะเนี่ย
จะฟังทำไมล่ะ
อะไรล่ะ
ก็เดินไม่ไปเลยที
อ่ะแล้ว
สี่
นี่วิ่งถอยหลังเร็วจู้เลย
โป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  แค่นั้นมันโปโปดีกว่า อ้าว ใครแม่งบินขึ้นไปให้มันยิงวะ
อ่ะก็โปรแล้วไหนใครโบเมื่อกี้ใครโบบินเมื่อกี้
ยืนอยู่แบบ
ยกเว้นไอ้ผู้หญิงนั่นน่ะ ใครวะ
เทพนะเทพนะ
แม่งไม่เห็นชื่อ
เนี่ยชื่อเทพนะ
เห็นป่ะ ไม่เห็นชื่อแล้ว
ตัวผู้หญิงเนี่ยชื่อเทพนะเอาเมาส์ไปชี้ดิ
ป่านะกูรู้ป่ะแต่ไอ้มัมมี่ตัวหนึ่งที่กำลังจะคายนั่นน่ะ
ไม่เห็นว่ะแม่งเร็วเว้ยมองไม่เห็นชื่อ
เมื่อกี้ผสมเมื่อกี้มัมมี่ตัวหนึ่งที่กำลังจะไปฟันมันนะ บิดโปอ่ะ
เฮ้ยจะโป
กูกินข้าวดีกว่าวะ รอ
จะโปมันทำไม ใจจะไปตึกมือไม้ก่อน
ไม่เคยคิด
เมื่อกี้มันฆ่าตัวตายแล้วมันต้องเป็นมัม
กูฆ่าได้อะโปอะ
ในเท่าที่ฉันเป็น โถโหเธอเลย
มันฆ่าตัวตายแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันเกิดใหม่
ไม่ปล่อยให้คนรอดชีวิตว่ะ
เหี้ย
ใจนี่จะได้เล่นต่ออีกทีหนึ่ง อีกทีนึงนี่ถ้าเกิดเราไปซอมบี้ปล่อยให้ชนะแม่งเลย
ชนะแล้วอะ
อะไรวะ เฮ้ยทำไมมึงได้ตั้ง 8,000 วะคะแนน
ยะ8,000เลยเหรอ
มินเนอร์สตาร์คัพได้พันได้10,000ตายอยู่สุดท้ายอะไรวะกูงงชิบหาย
กูดูคะแนนไหนวะเหี้ย